ขออภัยที่ผมเคยพูดไปว่าจะกลับพศที่แล้ว แล้วผมพยายามอย่างยิ่งนะผมไปทำออกซิเจนเพื่อให้เสร็จก่อนเวลา ก่อนสิ้นปีเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์มันลูกเขาห่วงใยเรื่องความปลอดภัย
อืม
ก็เลยยังกลับไม่ได้ แต่ยังไงผมก็จะกลับ แล้วผมกลับไปนะ
ค่ะ
ย้ำไว้นะ
อืม
ไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆ รวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
กลับมาได้ยังรอผู้บ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำมองแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาได้คนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้วย้อนหักเจ้าเบิดแล้วเบิดหัวใจก็ย้อนหักเจ้าเบิดแล้วเบิดหัวใจ
และต้องการคนมาทำงาน และต้องมีมันสมองอย่างท่านนายก ไม่ใช่เด็กเมื่อวาน